สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ใช่ชุดสวย
จะเล่นไหมล่ะเนี่ยกูกำลังทำสนามไปเนี่ย
เอาเลย
เป็นอีเวนต์เว้ย
ว่า จะซื้อกระถาดีไหมวะ
อาหน้าเหรอ
อืมเพราะเรามีสิบเมดัลไม่ใช่เหรอใช่ป่าวะ
มาดิ
ใช่ใช่ชุดสวยฮะ
แต่มันเล่นแต่มันต้องเล่นอีเวนต์นี้ก่อนนะมันถึงจะใช้ได้
อ๋อโอเคเออเอาเลยเอาเลย ผมพวกผมไปฟาร์มนอกรอบมากันเยอะมากเลยฮะของแบบของของเป็นของตึงสุดของเอ่อครึ่งแรกกันเนาะใช่ไหม
อืม
ฟาร์มบอสหลายตัวมากครึ่งแรก
ไม่โดไปไหนหมด
หาอะไรนะ
เมโดอ่ะ กลมๆอะ
ผมกูใส่ไว้ในกล่องอะไม่รู้กล่องไหนอะ โอ้ my god
มึงฝั่งซ้ายฝั่งขวา
โอเค เดี๋ยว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 
ไอ item ที่กูให้ไปมันใช้ได้นะมันเป็นป้อมปืน
ไอเทมอะไรวะ
เอนั่นน่ะ ที่ให้ไปอ่ะมันเป็น เหมือนที่ที่วางป้อมปืนอ่ะ
อ๋อเอเทนอลมานาเนี่ยนะ เขียวๆปะ
มันชื่ออะไรวะ ไม่ไม่เบโดสแตนเลสอะอะไรทุกอย่างที่กูให้ไปเมื่อกี้
ไม่มี
มีอยู่ในกระตัวเมื่อกี้
ไม่มี
มีดิ
ไม่มีของกูมีแต่แรกเขียวๆอันใหม่อย่างเดียว
ใช่เหรอ
ที่เหลือไม่มีอะไรเลย
ที่เป็นเหมือนหน้าไม้อะเหรอ
อ๋อเจอละเจอละ
นั่นแหละ ที่เก็บไอ้เขียวไอ้เขียวเยอะจะสามารถใช้หน้าไม้ได้เยอะ
เชี่ยขี้โกงอ่ะ ครับมาหรือซื้อมา
ซื้อซื้อใช้ไอ้เมโดซื้อ
โหชิวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังๆก็ไม่ชิวละ
อืม
แรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ ถ้าจะจบถ้าจะชนะแบบ เจ็ด wave อะมันต้องไงเนี่ย hard mode อะขอ hard mode อะ
โอ้ยแรงอยู่นะ หลังไม้ตกบอลไปเยอะไม่อะไม่ค่อยเยอะเลยอะ <laughs> สู้ไม่ค่อยได้อะ เป็นนิดหน่อยนะคาตูลูประมาณสองตัวสามตัวนะ เนาะสมองสองตัว เอ้ยหรือสมองตัวเดียววะ
หมอสอง
เออสมองสอง แวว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  โอ้ fuck
เออเจ็บไอ้เหี้ย
มันมีกี่ wave นะเจ็ดเหรอ ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
ไหนวะ ป้อมปืนอะช่วยเยอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้นั่นมาแล้วระวังนะมีไอ้ตัวบินมาแล้ว
yes <laughs> หน้าอย่างโง่เลยอืมกุ้งบินได้เหรอ เอ๊ะ มันโฉบใส่คิตตันเราเหรอ
ใช่ใช่ถ้าคิดตั้นพังเราคือเราจบ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เออคิดตั้นพัง
กันอยู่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  โอ้ fuck ตกใจหมดเนี่ย โหเสียงอย่างดังอ่ะ อืมใช่ใช่ดักบอกเกิดเลย แคมป์แคมป์ แคมป์บอกเกิด เฮ้ยบอสเหรอ
เกิดแล้วเกิดฝั่งไหนอะ ถึงว่า
น่าจะฝั่งไฮโล
เป็นตัวเหมือนสีพรมอะ
ใช่ตรงกูเลย
ไอ้เชี่ยเนี่ยตีป้อม
เฮ้ย มึงกันไว้มึงกันไว้กูตีเอง ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ easy easy
ป้อมป้อมป้อม
ไอ้เหี้ยป้อมแตกแล้ว
เอาเชี่ยป้อมแม่ง ไอ้ลงเละ คือป้อม มันโฉบเยอะเกิน
อ๋อ ได้แต่บอสตายอยู่นะ
สวย
ได้ banner มาเต็มเลย
สวยทีนี้เราสามารถ เราเราสามารถวางป้อมได้แบบไม่ต้องอันนี้ละ
Wall Table แค่นี้เหรอ
ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นของของเริ่มต้นมั้ง
อ๋อ
ไม่รู้อะ เอาอีกรอบไปละ
อ๋ออ๋อ
ได้
เอ้ยเอา banner ไปตั้งใกล้ๆใช่ไหม
อืม
คือกูขโมยยามึงมาเพียบแล้วกู buff เต็มตัว
ไม่นั่นนั่นแหละของมึงหมดแล้วกูแบ่งไปแล้วของกูอยู่กับกู
โอเค วาง banner ไม่ได้วะ อืมอืมโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตอน wave มาก็วางของอะไรไม่ได้ด้วยเหรอ กูกูใส่ใส่ banner ไม่ได้ อืม อ๋อมี cooldown ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดวิ
รอพักไง ผมใกล้จังวะ
ไม่รู้เว้ย โอ้ยชิลอยากชิล อื้อ ยิงมั่วๆรัวๆ creeper เอ้ยทำไมครับ creeper ยิงธนูได้เนี่ยโคตรตึงเลยนะไอ้สัส หน่วยระยะไกลแล้วพอมาถึงใกล้ๆก็พีชีพเลย ซูไซด์ จบละ
มันง่ายจังวะจะน่าเคยเล่นยากกว่านี้
โอ้ยดูของเราดิของเราตึงเกินอ่ะ
ไม่กูเล่น หลังหลังฮาร์ดหมดอะ
อ๋อ <coughs> นี่สุ่มตรงนี้ห้าอันเลย
อ่าคือตัวบินมั้ง
อืม เดี๋ยวเว็บสี่มั้งตัวบินมาใช่ไหมเพราะว่าแคมป์อยู่ตรงเพชรอัญมณีนี่แหละ มันต้องดูบอสอะบอสมันเกิด ไอ้ไอ้ war table ทำอะไรได้นะ
เป็นไหนบ้านใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อเอามั่วมั่ว เฮ้ยมึงมาขโมยเพชรฝั่งกูอีก อืม วางมั่วเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นแบบเหี้ยแม่งเลยแม่ง ระวังจะได้เจอ
มาเดี๋ยวกูแคมป์ตรงไอ้นี่เอง โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยชิบหายชิบหายลืมดูลืมดูขอโทษ เอาเว็บจบแล้ว เออขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษโอเค โอเค ใช้กี่อันวะเนี่ยห้าสิบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น บอสมาบอสมาบอสมา คิดตันคิดตันคิดตันโดนโอ้ my god
เดี๋ยวเอาโดนอะไรช่วยโดนอะไรตายเนี่ย
บูม
บ๊ายบายเพื่อน
ไอ้เหี้ยเออคิดตัน
ทำมาแล้ว
โอเคบอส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 ไอตัวบิน ตัวบินเรือสามตัวตัวบินเรือสามตัว โอเค
กดตายอีกแล้ว มันจะบินโฉบ
บอสตายบอสตายบอสตาย
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยคิดตันก็แตก
ไม่ไม่ไม่บอสตายบอสตายเรื่องแตก
อ๋อ
ปัญหาหมดมันน่าจะมีบอสแค่เนี้ย
อ๋อมีแค่ห้า wave เหรอ
น่าจะมีแค่ห้า wave อ่ะ
ไอ้เหี้ยรู้ของกูหมดเลยมึงเนี่ย
ก่อนหาหมด ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยได้แต่โอ้โห
เกินไปกูไม่ทำไม่ได้เลยเลย
ไปละ กูได้ไอ้นี่บินบินมา
บินได้เหรอ
บินไม่ใช่เนี่ย
คืออะไร โอ้ยสัตว์ปัญญาอ่อนสัตว์เลย
บิน
กูว่ากูได้นี่มาหน้ากาก กับ
อ๋อไอ้นี่ไอ้เนี่ยไอ้โต๊ะไอ้นี่มันทำให้เพิ่มจำนวน sentry
Sentry คือ
นี่ไง
summon เหรออ๋อ
เนี่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ป้อมปืนอะ
อ๋อ แล้วเราก็ไม่วางตั้งแต่แรก เอ้ยกูได้นี่มาด้วยผ้าคลุมทำให้มีมอนเพิ่ม
ใช่เหรอเนี่ย
หนึ่งสอง ไม่ใช่
ก็หอ sentry เปล่า
เออเออ sentry นี่หว่าเฮีย โอ้ผ้าคลุม
อืมของของ sentry อ่ะ
เอ้ยกูได้โล่มา โล่ทำให้เพิ่ม sentry ได้อีกหนึ่ง โอ้ย
เอาเลยสายเล่นก็เล่นเลย
ไอ้เฮียกระจอกชิบหายสัตว์
กูว่าสาย กูว่าสายมันปัญญาอ่อนเกินนะ
เออเอามาทำไมอ่ะ
แต่มันตั้งป้อมปืนอะเมื่อกี้ดูใช้โคตรยากอะ
แล้วป้อมปืนมันไม่แรงอ่ะ ไม่มันแรงนะจริงๆแต่มัน
แต่ถ้าไม่พอใจมันเนี่ยมันมีอาวุธมาอีกสี่แบบอะ มาลองเลือกดูอะแต่พวกที่เหลือก็พอๆกันแหละ
มันกระจอกอะดิเฮีย
อืม
กระจอกเกิน ของสมสารแม่งน้อยว่าช่องมันน้อยเกินอ่ะ
ไปสู้พึ่งยังพร้อมยัง
เออ แป๊บนึง <coughs> ว่าจะลองเอา sentry ไปสู้
เล่นสายมาเลยเลย
อืมลองลองเฉย
<laughs>
เราไม่รู้นะเผื่อจะดีนะ ดูไอ้เหี้ยเซ็ตป้อมปืนเหี้ยนี่แหละจะทำให้มึงชนะพึ่งส้นตีนนั่นนะ แล้วทำไมกูตกมา fall damage มีแค่หนึ่งเองวะ
เอ อะไรไงไอ้สมอง
สมองไหน
ของที่เราได้จากไอ้นั่น
ไม่กูถอดไปตั้งนานแล้วกูไม่ใช้ตั้งนานแล้ว
ตัว ไม่รู้เรา
ไม่บางทีมันมันไม่โดน fall damage เลย โอเคโดนละเยอะด้วย
เฮ้ยทำอะไรจะไป
เดี๋ยวนะใส่รองเท้าก่อน อ๋อกดชิปแล้ววิ่งเร็วขึ้น คืออะไรอ่ะ
แต่ ก็เจ็บได้มันเร็วขึ้นเลย
ใช่ทุกใส่รองเท้าสอง อืมกดชิปแล้ววิ่งเร็วขึ้นอ่ะ มีไกลปะวะ เอาไอ้เหี้ยเลย โอ้ทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยไหมว่าตรงนี้เป็นผึ้งอ่ะ ไอ้เหี้ยมันมันแค่หลุม
ฟังได้แบบไม่ได้
ไม่ต่อทางหรือส้นตีนอะไรก็ได้อะคือแม่งเป็นหลุมแบบทางโง่ๆเลยอะ อืม แป๊บนึงนะ กูขอไอ้นี่ก่อน ไอ้ตั้งป้อมปืนในนี้ก่อน อะไรวะ โอ้ยอะไรวะเจ็บ โอ้ย ปิรันย่า อ่า เอ้ย กูจำไม่ผิดมันจะมีเหมือนตุ๊กตาผึ้งแล้วมัน drop ลง น้ำผึ้งแล้วมันเกิดอะไรปะวะมีปะวะไม่มีเนาะ โอเค ถอดรองเท้านี่ออก แล้วก็ใส่อันนี้ เดี๋ยวมาสูงสุดได้แค่สามมันเอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง มันเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ ใส่ของที่อะไรก็เพิ่มได้แค่หนึ่งอะ
ครบเซตเปล่า
Instant max max number of twenty by one กูมีผ้าคลุมกูมีโล่ หมดละ <coughs> ไม่ได้ว่ะช่างแม่ง นะเอาโล่ออกก็ยังไอ้นี่เหมือนเดิม นี่ขนาดตั้งโต๊ะมันก็ยังได้แค่หนึ่ง ก็คือมันตันได้แค่นี้อ่ะกระจอกชิบหายแล้ววะไอ้สัส อ๋อมันบวกสูงสุดแค่หนึ่ง โอ้ควาย ขี้หมาจังวะ มา มึงเรียกได้กี่ตัว
สอง
มา
ผมยัง
พร้อมละ เฮ้ย ห้าร้อย แรงอุ้ย โอ้กระจอก อุ้ย เอ้าแล้วเมื่อกี้กูเห็นมันลงข้างล่าง เอ้า กระตุกแหลกไหล ตายละ
เดี๋ยวตายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหี้ยอะไรเนี่ยเจ็บจัง
เดี๋ยวจะตายห่า
อ๋อหล่นหล่น เรียบร้อยเรียบร้อยตายละ
เอ้ยโอ้โห
เอาเอาไอ้เหี้ยบูม
เดียว
แล้วกูไปตีช็อตสุดท้ายตอนมึงตายพอดีอ่ะ จะได้
ได้อยู่มั้ง
จะได้ของไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่มึงเก็บไปแล้วใช่ปะได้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 กูยังอยู่
เก็บเก็บเก็บละ ไอ้เหี้ยแล้วแบบจังหวะแม่งเป๊ะมากกูฟันชุบแล้วมึงตายพอดีเลยอะ ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ได้ของนี่อย่างเหี้ยเลยนะ ไอ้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 ซับ อ๋อได้ละโกคอย
แดงนะ
เฮ้ยโอ้ยมึงน่ารักจังเลย เหี้ยเขาน่ารักเลยสัส
เออเลือกเลือกเลือกทีมแดงให้หน่อย
ฮะ
เลือกทีมให้หน่อยเลือกสีแดง
เลือกแล้วกูอยู่แดงแดงนานแล้ว ไม่ได้เหรอ
เออ ได้ได้
โอเค เอาของ drop ของกูเต็มตัวหมดเลยเอามึงดูดไป
เลือกกันเลยนี่
เอ้ยกูได้ปืนแล้ว
อุ้ย ดีจัด
นี่
อื้อหือของเต็มตัว
นี่นี่มึงดูบูมนี่ เนี่ยของโกงเว้ย
ครับ เดี๋ยวกูขอกลับไปชาร์จพร้อมมึงนะ
โอเค
เออ
มึงไม่ใช่ปืนผึ้งจริงเหรอปืนผึ้งแม่งดีสัตว์เลยนะ
ไม่ใช่สไตล์
ไม่ใช่สไตล์ เฮ้ยโล่ผึ้งก็ดีนี่หว่า
วิโรเลยวะ
มี สูงสุดได้กี่ตัวใช้ห้ามานากูยัดจนมานาหมดเลยอะดูดิ
กูใส่ฮิปแพ็คเอา
ฮะ
ไอ้นี่ไหมเนี่ย
มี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  ผึ้งจะเป็นมิตรกับมึง ชุดนางพญา
ไปเข้าตัวกูหมดเลย แต่ ฮัลโหล
เออได้หัวมาอย่างเดียว อ๋อตรงนี้
ตัวอยู่ทางขวา
เฮ้ย ชุดสาย summon เย้แค่ โอ้เดี๋ยว
ตัวอยู่สองคน
แล้ว มึงให้ตัวกูเยอะจังอะ กูมีตัวสี่อันเลยเนี่ย
เออที่ไม่ให้ตัวมึงเยอะแบบ ก็เกมบั๊กเว้ย
ห่วย เกมกระจอกไอ้เหี้ย เนี่ยกูมีตัวสามพันเลยตอนเนี้ย ต้องออกเข้าใหม่ปะวะ
เก่งได้ขาแล้วใช่ปะ
ฮะ
อ๋อได้ขาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ขาเหรอ
เออไม่มีขา
ตัวกูไม่มีแล้ว โอเคเดี๋ยวกูกลับไปกูขับให้แป๊บนึง
เดี๋ยวดิให้กูรีเกมไหมมันอาจจะหายก็ได้นะ
อะไรของเหลือใช่
โอเค โอ้โหกูมีโอ้ยสาย summon ที่แท้ true กูอย่างเก่งเลย ไอ้เชี่ย
กลับบ้าน
อืมสุดยอดสุดยอดตีนเต็มตีนเต็ม นะน้องหมู เอ้ยตัวมึงเป็นแมวนี่หว่าโอเคอะไรเข้ามาวะ มึงให้ potion กูมา
ไปทางขวา
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
จะถูกสัตว์เลย
ไอ้ที่กูได้รองเท้ามาอีกกูได้รองเท้าอีกสามคู่ เชี่ยเกมมึงหากันไปละไอ้สัตว์
รองเท้าอยู่ตรงตัวกูอยู่เลยคือที่อะไรเนี่ยเดี๋ยว
เอ้า กูได้มาอีกคู่อะ
สวย
ได้คู่อะ
ไป แค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยแต่โยนทิ้งไป
ตัวสองนะ
เอาเลยเอาเลย เอ๊ะ เฮ้ยระเบิดพึ่ง ไอ้สัตว์เออกูว่ากูหลงแล้วนะ อืม โฉกควยอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจับจังหวะไม่ถูก กูตายแล้ว ไอ้เหี้ยคือเกมแม่งกระตุกสั่นเลย
แต่เธอมันก็ตกใจ ต้องตาย
เออกูตายแล้ว ตายแบบงงๆด้วย ทำไมมันถึกขึ้นวะ
เป็นเส้นสายปืนไง
สาม สองหนึ่งอดใจไว้บูมอดใจไว้ นะ อืม ยิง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 พึ่งออกไปยิงพึ่งออกไป โอ้ยตายตรงนี้เหี้ยไปไหนอ่ะ อืมสัตว์
อาแล้วสิเถือะไอ้สัส
เรื่องไอ้เหี้ยเล่นเยอะชิบหายควย
อาแล้วเกิน
รองเท้าควยเลยชุดควยเลยเต็มตัวกูหมดเลยเนี่ย